สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะครับ RocKsword หลอดสวอกกับเกม My Friend Pedro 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 นะครับเป็ดเปโดในเกม 12 หางหรือเปล่าเพื่อนเป็นเพื่อนในเกม 12 หางอย่างงี้ไม่น่าใช่อ้าวเกมนี้มี achievement ด้วยโว้ โหมีอาวุธหลากหลายนะครับก็ achievement ไม่อ้าวเลื่อนไม่ได้มีแค่นี้เหรอ6 achievement โอเคแล้วปืนมันเกี่ยวอะไรกับกล้วยเนี่ย ก็น่าสนใจดีครับเกมนี้มันเสียงมันน่ากลัวจังเว้ย อย่างกับเกมผีโอเคมันเล่นกันเลยอ้าวอ๋อมี online save ให้ด้วยครับอันนี้ผมแอบเล่นไปนิดนึงนะครับทดลองว่ามัน lag หรือเปล่าทดลอง <laughs> เกมบนเว็บ <laughs> ตอนนี้คอมผมกากมากครับไวรัสแดกก็ต้องมีการทดลองเป็นธรรมดานะครับโอเคมา new game กันเลย Hello คลิกเอาไอ้กล้วยนี่มันพูดได้นี่ฉันเองฉันเปโดอ๋อไอ้กล้วยนี่ชื่อเปโดเพื่อนของนายกูมีเพื่อนเป็นมึงเมื่อไหร่เนี่ยอย่าห่วงไปเลยฉัน invisibility อ่ะเหมือนกับว่าหายตัว นายเป็นคนเดียวที่เห็นฉัน เราจะไปผจญภัยด้วยกัน นายและฉัน ว้าวผจญภัยอะไร Let's start by learning some basic อ๋อ สอนกระโดด โอ้โหมันกระโดดอย่างนี้นี่เอง โอ้ my god มันสุดยอดสลอดปอดโอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> มันกลิ้งได้ด้วยเหรอ ว้าว ทั้งกระโดดทั้งกลิ้งได้ แต่ว่าเดี๋ยวนะ อ๋อ นั่งย่อ โอเคครับ ดูนี่สิเฮ้ย ใครวะ แม่งหน้าตากวนตีน ยิงที่หัวของเขา เอายิงหัวเลยเหรอ อย่าเครียดไปเลย เขาต้องการแบบนี้อยู่แล้ว ได้ เขาบอกให้ยิง กูก็ เอาไม่โดน อื้อ เชือด เชือด ยิงไม่โดนต้องใช้มีดเชือดแก้เขิน อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย มี wall jump จำไว้ เวลาสำคัญมาก เวลาสำคัญต้องตีอุ้ย เป็น The Matrix เลย แบบตีลังกาอย่างนี้เลย เอาอุ้ย หัวเข้าไปในกำแพง โอเคครับ เราจะลองอีกรอบ เยี่ย อะไร โอ้ นาย เป็นธรรมชาติของนายแล้วสินะแบบนี้เนี่ย ก็ต้องไป ลอดใต้ machine นี้เหรอ ก็กลิ้งไง กลิ้งง่ายๆ โอ้โห เยี่ยมยอดทอดไข่เป็ด แล้วก็มีอีก trick หนึ่งที่จะสอนนายในตอนนี้ จำไว้นะว่า ยาทุกอันมันจะ ไอ้กล้วยเลิกบ่นได้แล้ว มันเข้าใจไหมมันแปลไม่ทันเนี่ย <laughs> โอเค อ๋อ นี่ไงเนี่ย เดี๋ยวกด shift อ๋อ มัน slow time ให้นี่หว่า แบบ เวลาช้าลงอะครับ โอ้ย กระตุกกระตุก โอ้ย เกมบนเว็บยังกระตุกได้ frame rate เหลือ1ขอยืนนิ่งแป๊บ เอ้ย เอ้ย ใจเย็น เอ้ย เอาเกิด โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เยี่ยมยอดทอด เอาโอเค have some fun have some fun let's test some surprise โอ้บ่นบดยิกทิมกล้วย ทิมกล้วย เยี่ยมยอดทอดไข่เป็ด สวัสดี พวกนายทำอะไร อุ้ยอุ้ย โอ้โห มาแบบ The Matrix ตั้งตัวไม่ทันแป๊บ โอเคครับ เราจะไปหล่อกันเลยครับ ได้เวลาไอ้รถหล่อแล้วไอ้จอ ยิงหัวไป โอ้โห นายยักหลัง ยักหลังกันเลยทีเดียวอ่ะ เอาไอ้เหี้ยที่ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย ข้างบน ข้างบน เหยียดพอมเหยียด อุ้ย กลางหัว เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นเหมือนผมว่ากลางหัวไม่ตายเหรอวะ เฮ้ย กลางหัวไม่ตายมันเป็นไปได้อย่างไร กลางหัวไม่ตายได้ไง กูเชือดแม่ง อุ้ย โอ้โห <laughs> แม่งโอ้โหกระเด็นไปเป็นเศษเนื้อ โอเคครับเราจะอุ้ยเฮียมองไม่เห็นแม่งกลมกลืนกับแมปแล้วเกิดทิ่มข้างหลังแถลงทะลุถึงข้างหน้า มาใช้มีดนี่ไงง่ายสุดแล้วเอ้ยเดี๋ยวลืมยิง เร็วเกินลืมยิง เฮ้ยมียาเลือดให้เก็บเอ้า กะว่าจะไม่เก็บซะหน่อยเลือดยังเต็มอยู่เอ้ย เวลามันช้าเหลือเกิน กระสุนกว่าจะไปถึงหัวเอาเฮียโดนหัวไม่ตายเอ้ยได้ปืนใหม่ครับผมปืนใหม่ก็ยิงกราดไปสิครับปืนมีเยอะแยะเหลือเฟือจริงๆครับยิงยิงยิง เฮ้ยรีบมารีบมา เราต้องใจเย็นๆนะ แหวบ แหวบ รับโอ้ยอย่ากระตุก แหวบ จับปะต่อมาแบบ The Matrix แล้วก็เชียร์ <laughs> น่ารัก ยิงไปแบบรัวๆหลายๆนัด จะตายไหมโอ้โหตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วอย่างเงี้ย นะ ยิงรัวๆเลยไม่ต้องมา slow ทง slow time นะครับอย่างนี้นะ slow ทำไมมันช้าเอ้าไม่มีใครนี่ว่ะ มันไปหน่อยโทษโทษเหยียดผมเหยียดผม <laughs> เฮ้ยมียาเลือดอีกแล้วคราวนี้ต้องการครับผมเลือดแม่งหายไปไหนไม่รู้ ประตูนี้ใช่ไหมแล้วเอ้าไอ้เหี้ยมึงจะเปลี่ยนแม็กอะไรตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะเอาไม่ได้เปลี่ยนแม็กเหรอ ทำไมยิงไม่ออกว่าปืนขัดลำกล้องหรือไงเอ้ยโยโอ้โหมันเกิดใกล้ๆเกิดใกล้ๆทำไมเนี่ยโอ้โหกระโดดลงไปเฮ้ยเหี้ยลืมยิงกลับไปยิงก่อนตายไหมโอเคตายนอนหลับฝันดี เฮ้ยตัวประกันโอ้โหยิงอันหน้าอย่างงี้ยิงอันหน้าขอเน้นๆเอ้ากลางหัวไม่โดนโอ้โหมีดไม่คมหรือไงเนี่ยขี้แป๊บเดี๋ยวดีมันเป็นห้องแห่งความลับอะไรหรือเปล่าครับขออนุญาตเชือด ไม่น่าใช่ว่ะโอเคเราไปกันต่อเฮ้ยเราช่วยตัวประกันก็ไม่ได้ครับงั้นเราต้องลงไปอย่างนี้หรือเปล่าวะ Yeah nice bitches ยูซี่คู่มาแล้วจ้าต้องออกมาสักประตูหนึ่ง ใช่ไหมเอาไม่ออกมา เอางงเอ้ยนี่ไง มาดิเอาไม่มีออกมาแค่ตัวเดียว อะไรของมันเนี่ย สโลทำไมวะ <laughs> อุ้ยหัวโป๊กหัวโป๊กอัดพื้นอุ้ยน่าจะมีแบบ sound effect ตอนหัวกระแทกพื้นอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะหาโอ้โหเดี๋ยวมาคนละทางดี โอ้มาทางเดียวกันเอ้ยเดี๋ยว head up โอ้โหนักล่าหัวนายยศเป็นนักล่าหัวอย่างนี้ก็เขินสิคะ อุ้ยเอาเฮียเดี๋ยวนะไอตัวข้างบนใช่ไหมขอเน้นๆสักที เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตัวนี้ก็มีอีกมาทีละทางได้ไหมเก็บยาเลย จะรอดไหมเนี่ย เลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดทุกทีเลยไม่ทันเก็บโอ้โหไม่โดนสักนัดอัดหัว ไม่โดนสักนัดอย่างนี้ต้องสั่งสอนเอ้าสโลทำไมวะ <laughs> บางทีก็ชอบนะแบบเนี้ย <laughs> <laughs> แบบ ยักหลังโอ้ โอ้ยหัวโป๊ก แม่ โอเคขึ้นลิฟต์ นั่งรอ เฮ้ยเสียงเพลงเปลี่ยน ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมอุ้ยเหี้ยเหี้ยอย่าไต่กำแพงขึ้นไปไต่ไม่ไต่ขึ้นไป โอ้โหนี่เกิดใหม่เลยเยี่ยมยอดทอดไข่เป็ด ยิงไม่โดนสักนัดเลยโอ้โห slow แป๊บโอ้โห slow แล้วใส่แม็กตอนนี้วะมึงจะมา slow ตอนใส่แม็กเอ้ยจะมาใส่แม็กตอน slow ทำไมโอเค <laughs> มาใส่แม็กตอน slow แม่งโคตรส้นตีนเป็ดเอาโอ้โหแล้วมัน slow ตอน lag เอ้ยมัน lag ตอน slow อีกแล้ว พูดผิดบ่อยเหลือเกิน ทำไมไม่ตาย เน้นๆครับเน้นๆ เน้น เน้น เดี๋ยวขอเน้นอีกรอบเน้น เน้นไม่เน้นไม่รู้อะที่รู้ๆแยกเป็นเสียงๆอุ้ยเฮียกูเลยเน้นๆเลยโอ้โหอย่าไต่ขึ้นไป โอ้เราต้องมาเริ่มเล่นใหม่โอ้โหคือมันไม่ได้ตายแบบว่าเกมมันยากครับตายแบบผมโง่เองอะนะอย่าด่าตัวเองครับไม่ดีนะ โอเคคราวนี้ขอไปแบบหล่อๆ สักดองไหมผีล่วงเออสักซ่องดองไหมผีล่วงเออฮะ เอาเลยไหมเอาเฮียตีลังกาทำไมเนี่ย <laughs> เอาเลยไหมเอาเลย สักทางเอาให้มันดีๆดิสักทางเถอะพี่น้องนะ ใส่แม็กอีกแล้วโอ้โหผมนี่เชื่อเลย โอเคเอา reload เสร็จแล้วเหรอ กลางหัว กลางอุ้ยกระโหลกแตกพี่น้องโอ้โห จออุ้ยเดี๋ยวกระโดดกับหัวได้ไงวะเนี่ย แม่งมันใช้หัวกระโดดแม่งโคตรเทพฮิตแมนยังยอมแพ้ยังยอมแพ้ เจอกับไอ้โล้นอย่างนี้มันต้องยอมแพ้ครับผมเพื่อนเปโดครับไม่มีชื่อด้วยนะฮะโอ้โหยิงโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันมากยิงไม่โดนครับผมใส่แม็กแป๊บหนึ่ง <laughs> อย่างกับภาคบอล ใช้มีดดีกว่าต้องเปลี่ยนบรรยากาศแล้วมันขึ้นอะไรของมันเนี่ยฮะทิมเอางงดิงงอยู่ดีๆก็สลบเอาทิมไม่โดน เฮ้ยได้ achievement อะไรนะ Gun don't kill people Gun don't kill people บ้าอะไรล่ะเกือบตายไปแล้วเนี่ย อุ้ยเฮ้ยเอ้ยทิม 4-5 ทีไม่โดนเลย มาแลกกันคนละนัดเอาไปล่ะเอาไปล่ะเฮ้อเรามีหลอดเลือดแล้วทำเก๋าแลกอู้เฮียนี่ไม่แลกแล้วครับผมนะไอ้ปืนกลนี่ไม่แลกครับเราจะมาลองยิงทะลุไม่ทะลุว่ะ ทำกู fail โอ้โห splash attack achievement ครบยังเนี่ยปลดจังเลย โอ้โหมันเป็นอะไรที่หล่อครับผมนะมันหล่อโอ้ยไม่หล่อก็ได้วะ <laughs> หล่อเกินไปก็ทำให้ชีวิตพังพินาศได้นะครับโอ้ยเหี้ยจะตายแล้วเห็นไหม ยิงก็หัดดูเลือดคนเล่นหน่อยดิ เฮ้ยเป็นบอทภาษาอะไรโอ้ยเหี้ย คือมันท่านผู้ชมครับ ผมจะไปแบบโอ้โห The Matrix ยังอาย อุ้ยอุ้ย อุ้ยลงมาเร็วเกินอย่า ยิงกาดยิงกลาดยิงฮี ยิงฮีโอ้ยโอ้ยอย่า frame rate ตกอย่ากด P ก่อนเลยเอา แล้วมาโต เอาอ๋อมาเกิดตรงนี้ อ๋อเกิดตรงนี้ก็ไกลอยู่ดีนี่หว่าโอเคไม่เล่นแล้วก็ได้ ไม่เล่นแล้วเกมบนเว็บกูยังตายรัวเลยเนี่ย ไม่เล่นแล้วจะเอายังไงฮะ ไอ้กล้วยไม่มาช่วยกูเลยไอ้กล้วยไม่มาช่วยกูเลยโอ้ยโอ้อาก้าเอ้ยไม่ใช่ M16 ครับ เราได้ M16 มาต้องยิงแบบหัวนัดเดียวอ่ะรู้จักแบบยิงหัวนัดเดียว กูยิงไข่ <laughs> ยิงไข่เสือกไม่ตายโอเคเอาให้ตายครับแค้นไอตัวนี้แค้นยิงรัวเลยเมื่อกี้ ไปต่อ